รีวิวร้านโซบะยืนกินภายในสถานีรถไฟในฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวัฒนธรรมการกินอีกอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่น นั่นก็คือการยืนกินค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าโซบะโดโกโรเบนไซเต ขายเมนูโซบะเป็นหลัก มีทั้งหมด 8 อย่าง และราคาย่อมเยามากๆ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของร้านแบบนี้ เราคิดว่าเหมาะกับคนต่างชาติมากๆ เพราะว่ามันมีรูปให้ดู แถมยังมีชื่อเมนูเป็นภาษาอังกฤษด้วย ให้เราจำเบอร์เอาไว้นะคะ ว่าเราอยากกินเบอร์ไหน แล้วก็ให้เดินมาสั่งตรงฝั่งตรงข้าม ที่จะมีตู้ขายตั๋วค่ะ เพราะว่าพนักงานเขาจะไม่ถือเงินสดนะคะ ให้เรานำเงินมาหยอดตรงตู้นี้ วันนี้เรามากินกับแม่ค่ะ ก็เลยหยอดลงไป 1,000 เยน แม่เรากินเบอร์ 2 ส่วนเรากินเบอร์ 6 ถ้าเงินเรายังไม่หมด เราสามารถกดได้เรื่อยๆเลยค่ะ เราชอบตู้แบบนี้นะ มันสะดวกดี กดไปแล้วเราก็จะได้คูปองออกมา ให้เราหยิบคูปองแล้วก็ยื่นให้คนขายค่ะ ถ้าเงินในตู้ของเรายังเหลือ ให้เรากดตรงปุ่มเงินทอนนะคะ ปุ่มมันจะอยู่บนตัวเลขตรงนี้ค่ะ ราคาถูกมากจริงๆ เมื่อกี้เราหยอดลงไป 1,000 เยนใช่ไหมคะ สั่งกิน 2 คนแล้วยังเหลือเงินทอนออกมาอยู่เลย เก็บเงินทอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปรอทานโซบะกัน ขออนุญาตรวบรัดรีวิวเลยแล้วกัน ข้อดีของที่นี่ก็คือเมนูสั่งง่าย มีรูปให้ดู ต่อให้อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็สามารถสั่งได้ แล้วอาหารก็ได้เร็วมากๆ นี่คือเมนูที่แม่เราสั่งค่ะ เป็นโซบะหน้าไข่ดิบ ใครไม่ชอบทานไข่ดิบก็สามารถเอาตะเกียบเจาะไข่ได้นะคะ โซบะเรายังร้อนอยู่เลย เดี๋ยวไข่มันก็สุกค่ะ ส่วนของเราสั่งเป็นโซบะหน้าผัก อันนี้ก็รอไม่นานเหมือนกัน เพราะว่าทุกอย่างเขาทำเตรียมเอาไว้แล้ว ดูเขาทำก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงแต่ข้อดี ครั้งนี้เราขอมาพูดเรื่องข้อเสียบ้างค่ะ ข้อเสียก็คือคุณลุงคนขายเนี่ยเขาไม่ค่อย friendly เลย คือแทบไม่ยิ้มเลยแหละ ไม่ใช่ว่าแทบสิ ลุงไม่ยิ้มเลย และเมนูทั้งหมดไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคาดหวังว่าจะได้กินหมู กินไก่ กินเนื้อเนี่ย คือไม่มีแน่นอน ตะเกียบให้หยิบเอาเองจากตรงนั้น ส่วนน้ำดื่มก็มีให้บริการตัวเอง แต่เรื่องความเร็วเนี่ยเรายกนิ้วให้เลย เพราะว่าเรากับแม่มีเวลาแค่ 20 นาทีก่อนที่รถไฟจะมา นี่คือกินไประแวงไปค่ะ แต่คือลุงเขาทำเร็วมากๆ ขนาดเรากินไปถ่ายรูปไปแบบเนี้ยยังทันเลย ภายในสถานีซัปโปโรจะมีร้านแบบนี้อยู่ทั้งหมด 2 สาขา คือสาขาระหว่างชานชาลาที่ 5 และ 6 และสาขาระหว่างชานชาลาที่ 7 และ 8 ค่ะ ส่วนในวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือสาขาของระหว่างชานชาลาที่ 7 และ 8 นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะรอรถไฟเพื่อไปที่เมืองชิปุเบสึกัน ใครที่ชอบอาหารรสชาติเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่น เราแนะนำร้านแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะทำรสชาติออกมาเป็นรสชาติกลางๆ และไม่เค็มจนเกินไป อยากกินเผ็ดหน่อยก็มีพริกให้เติม ทานเสร็จปุ๊บก็มาต่อแถวรอขึ้นรถไฟได้เลย ดูสิคะ สะดวกจริงๆ ยิ่งถ้าใครมีเวลาอีกเยอะก่อนที่รถไฟจะมาเนี่ย เราแนะนำเลยนะคะ ตรงนี้ช่วยแก้หนาวได้ดีมากๆ ถึงลุงเขาจะไม่ค่อยยิ้มแย้ม แต่บอกเลยว่าการยืนดูลุงทำอาหารอะเพลินจริงๆ ร้านแบบนี้ส่วนมากจะตั้งอยู่ในสถานีรถไฟใหญ่ๆ อย่างที่นี่ก็อยู่ที่สถานี JR ซัปโปโร อยากสัมผัสวัฒนธรรมญี่ปุ่นแบบแท้ๆ เราแนะนำให้ลองมาทานดูนะคะ ร้านยืนทานแบบนี้ในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าทาจิกุยค่ะ ใครไปลองมาแล้วก็ฝากมารีวิวด้วยนะ ไว้เราจะพามาดูวัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกนะคะ วันนี้ไปแล้ว